สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำเทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่จะมาเตือนสติของเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะที่ มาลงทุนในเว็บคาสิโนนะฮะ ลงทุนเพื่อนๆหลายท่านคงมีทุนนะฮะไม่ใช่ว่า จะไปกู้หนี้ยืมสินจากใครนะฮะอันนี้ผมต้องบอกต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าอย่าทำนะฮะควรที่จะใช้เงินเย็นเท่านั้นนะฮะเงินเย็นคืออะไรก็คือเงินที่เรา เสียได้นะฮะไม่ใช่ว่าเสียไม่ได้นะเสีย ไม่ใช่ว่าเอาเงินค่าเทอมลูกไม่ใช่ว่าเอาเงิน ค่างวดรถอะไรพวกนี้นะฮะมาลงทุนนะฮะเพราะว่ามันมีได้มีเสียอันนี้คือกฎหลักๆของกฎธรรมชาติของการเล่นคาสิโนเลยนะฮะลงทุนในคาสิโนนะมีได้มีเสียแต่มีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็คือไม่รู้ limit ตัวเองนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะพวกนี้น่ากลัวมากนะฮะอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นผมมีทุนวันเนี้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทใช่ไหมฮะสมมุติว่า เป็นทุนของเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ลงทุนที่น้อยๆก่อนนะฮะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะที่ไม่รู้ limit ตัวเองนะฮะก็คือ อ่า รู้อยู่รู้ทั้งรู้นะฮะว่าตัวเองมีทุนอยู่แค่นี้นะฮะแต่ใส่ตาละหมื่นนะฮะมันไม่ผิดนะฮะว่าเพื่อนๆจะใส่ตาละหมื่นหรือจะใส่ตาละแสนนะฮะอันนี้แล้วแต่ทุนของเพื่อนๆแล้วแต่ความสบายใจของเพื่อนๆนะฮะแต่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงการเดินไม้ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ามีทุนเยอะแล้วจะใส่เยอะได้นะฮะมีทุนน้อยแล้วจะใส่เยอะอันนี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่นะฮะอย่างเช่นนะฮะอ่ะผมจะลงทุนโชว์เพื่อนๆเลยนะฮะว่ามันเสี่ยงแค่ไหนนะฮะเอาห้องง่ายๆนะฮะเอาห้องที่แบบนี่นะฮะ ห้องง่ายๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเลือก limit สูงสุดเลยนะฮะก็คืออ่าคาสิโนนี้นะฮะมี limit ให้เลือกเยอะมากนะฮะสิบบาทหนึ่งจนถึง หนึ่งพัน บาท สามสิบ บาทจนถึง สามพัน บาท limit ต่อไปก็คือห้าสิบ บาทจนถึง ห้าพัน บาท ห้าร้อย บาทจนถึง ห้าสิบเค นะฮะสูงสุดก็คือ สิบเค จนถึง สองแสน บาทนะฮะก็ถือว่าเป็น limit ที่สูงมากทีเดียว อ่า limit อ่าที่ผมจะ ต้องการสื่อสารในวันนี้นะฮะ คอนเทนต์ในวันนี้ก็คือลงทุนไม่รู้จักทุนของตัวเองนะฮะเป็นยังไงนะฮะลงทุนตาละหมื่นนะฮะผมถามว่าผมกล้าทำไหมนะฮะสบายมากนะฮะผมสามารถทำได้นะฮะเพราะว่าผมรู้ limit ตัวเองผมมีมากกว่า สองแสน ในนี้นะฮะแต่ผมจะใช้ทุนแค่ แสนแปดนะฮะโอเค อย่างเช่นเราแน่ใจใช่ไหมฮะว่า เขาไพ่แบบเนี้ยมันสองตัดใช่ไหมฮะครั้งเนี้ยมันต้องออก player แน่เออมันต้องออก banker แน่นะฮะลงทุนที่ไม่มีคอมมิชชั่นนะฮะจะได้จ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง ลงทุนไปเลยนะฮะไม้แรกเกมแรกนะฮะหนึ่งหมื่นบาท เกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าได้เราจะได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเสียเพื่อนๆวิธีการทบก็คือทบคูณสองตาหน้าเพื่อนๆจะลง หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆต้องการทุนของเพื่อนๆคืนนะฮะกำไรคืนด้วยนะฮะ ถ้า วิธีการทบก็คือ ทบคูณสองนะฮะ โอเคเห็นไหมฮะถ้าเราได้เราก็ดีใจใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเสียล่ะใช่ไหมฮะ ตอนนี้เรามีทุน หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะเมื่อกี้ผมบอกผิดไปอะไรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ทุนมี หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะฮะก็ถือว่า ในเกมหน้านะฮะเกมนี้นะฮะสองตัด เราต้องลงที่ player ใช่ไหมฮะลงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทเหมือนเดิมนะฮะ รู้สึกว่าแอบตื่นเต้น เพราะว่ามีน้อยคนนะฮะที่จะลงเยอะขนาดนี้นะฮะถ้าได้ดีใจด้วยนะฮะแต่ถ้าเสียนะฮะเพื่อนๆผมต้องบอกไว้เลยว่าวิธีการทบต้องทบคูณสองแล้วเพื่อนๆจะเจ็บหนักนะฮะมี ยิ่งมีไม้ไกลมากเท่าไหร่แต่ยังลบอยู่นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆจะเจ็บหนักในไม้ไกลๆนะฮะคำนวณทุนของเพื่อนๆให้ดีนะฮะผมมีทุน หนึ่งแสน บาทแสนกว่าบาทเนี่ยผมยังไม่กล้าเล่นตาละหมื่นเลยอันนี้ผมบอกไว้เลยนะฮะอันนี้ผม เดี๋ยวนะฮะเราแพ้แล้วนะฮะ เรามีแค่สองแต้มเขามีแค่สี่แต้มนะฮะเกมต่อไปนะฮะผมจะทบไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายนะฮะเพราะว่าผม ไม้ ผมคงไม่กล้าทบไปจนถึงไม้สามไม้สี่นะเพราะว่า ทุนผมจะจมนะฮะเล่นแบบนี้เล่นให้มี limit ตัวเองนะรู้ limit รู้ทุนของตัวเองด้วยนะฮะตอนนี้เขาไพ่น่าจะออกเป็นมังกรนะฮะมังกรแดงแน่นอนนะฮะเมื่อกี้หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมฮะครั้งนี้เราต้องลงที่ สองหมื่น บาทนะเห็นไหมฮะ กำไรเราหายเลยนะฮะเราหายไปเป็นหมื่นเลยนะฮะ เพื่อที่จะเอา กำไรของทุนของเราคืนนะฮะเห็นไหมฮะ ลงทุนแบบไม่มีสติลงทุนไม่รู้ตัวเองไม่รู้จักตัวเองนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถ้าได้เกมนี้ก็ดีไปแต่ถ้าเสียเกมนี้ นั่นละฮะเห็นไหมฮะป๊อกเก้านะฮะเป็นอุทาหรณ์นะฮะผมบอกไว้เลย นี่แหละฮะ เงินเงินหายไป หนึ่งหมื่น แล้วนะฮะเราอ่าเขาเรียกว่าเราขาดทุนไป หนึ่งหมื่น แล้วนะฮะผมจะทบให้อีกแค่เกมเดียวนะฮะ สี่หมื่น นะฮะลงที่ player สี่หมื่น นะฮะ อันนี้ เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เงินเหลือ ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะจาก แสนกว่าบาทนะฮะเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนำเอาไปคิดให้ดีนะว่าสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารในวันเนี้ย มันเป็นการลงทุนจริงหรือเปล่านะฮะดูให้ดีนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเว็บคาสิโนเล่นนะฮะก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะฮะผมจะแปะลิงก์ข้างล่างให้ไว้นะฮะก็ถือว่าเว็บนี้มั่นคงจริงนะฮะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ขอให้กดติดตามด้วยนะฮะ เรามีหกแต้มนะฮะเราจะไม่ได้จั่วแล้วนะฮะ เขามีสองแต้มนะฮะเขาจะจั่วไพ่นะ ถ้าชนะเราก็จะพอนะฮะแต่ถ้าแพ้เราก็จะพอเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าเราลงทุนเยอะมากนะฮะ โอเคเราชนะนะฮะนี่คือความโชคดีนะฮะไม่ใช่เทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะฮะพึ่งโชคเท่านั้นนะฮะเมื่อกี้เราเอาทุนมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะฮะตอนนี้เรากำไรมาประมาณสัก สองหมื่น นะฮะก็เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะฮะก็ถือว่า แอบตื่นเต้นนะฮะคอนเทนต์นี้ลงทุนสูงมากนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆตาสว่างนะฮะว่า มีเงินอย่างเดียว ไม่พอนะฮะต้องมีสมองด้วยนะฮะอย่าลงทุนแบบไม่มีสมองนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่มีสมองในการลงทุนนั่นเท่ากับว่า เงินลงทุนของเพื่อนๆก็จะหมดไปด้วยนะฝากไว้ด้วยนะฮะเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องเว็บคาสิโนนะฮะอยากให้เพื่อนๆลงทุนที่เว็บคาสิโนที่เป็นเว็บตรงเท่านั้นนะฮะอย่าไปลงเว็บเอเย่นนะฮะน่ากลัวนะฮะถอน ถอนฝากผ่านคนเนี่ยน่ากลัวมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ